สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเดี๋ยว pom wara นะคะก็จะมาพูดนะคะพลังแห่งการคิดบวกนำมาสู่ความมั่งคั่งนะทุกคน เราคงได้ยินหลายๆคนเขาพูดนะคะ บอกว่านะคะคิดดีทำดีแล้วเราจะได้สิ่งดีๆเข้ามาใช่ไหมทุกคนแต่มันก็มีหลายๆคนก็แย้งเหมือนกันนะคะว่า ก็ไม่เห็นจะได้เหมือนกับที่บอกเลยฉันก็คิดดีทำดีนะแต่ทำไมฉันก็ไม่เห็นจะได้อย่างที่บอกเลยนะทุกคน ก็คือนะคะจะบอกเลยว่าคุณคิดแต่คุณไม่ได้รู้สึกในสิ่งที่คุณคิดไงคะคือมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะทุกคนหลายๆคนที่ไม่สามารถที่จะดึงดูดในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้นะคะ คือพลัง คำพูดที่เราพูดออกไปอ่ะคือเราไม่เชื่อมั่นศรัทธานะคะ เราพูดไปแบบว่าเหมือนที่คนประสบความสำเร็จหลายๆคนบอกนะคะเคล็ดลับ ของคนประสบความสำเร็จน่ะบอกเรานะคะหรือเราไปอ่านหนังสือนะคะเกี่ยวกับเรื่อง กฎแรงดึงดูดหรือเรื่องความสำเร็จน่ะแล้วเขาจะบอกเลยนะคะว่าพลังการคิดบวก มันจะนำมาสู่ความสำเร็จทุกๆด้านนะคะ แต่เราก็ลองเอามาทำใช่ไหมคะลองเอามาทำลองเอามาคิดลองเอามาพูดนะคะ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะดึงดูดได้เหมือนเขานะคะ ทำก็ ทำเป็นเดือนเป็นปีก็ไม่เห็นผลนะคะทุกคน บอกเลยนะคะเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้รู้สึกกับคำพูดที่เราพูดออกไปนะคะเรา มีแต่ความลังเลสงสัยในสิ่งที่เราพูดนะคะเราบอกว่าเราเนี่ย พูดดีนะคะพูดดีแต่ในใจเราไม่ได้คิดอย่างที่เราพูดเนี่ยค่ะ นะคะเราชื่นชมคนอื่นแต่ในใจเราอ่ะได้ชื่นชมเขาแบบสุดจิตสุดใจหรือเปล่านะคะหรือเรามีการแย้งหรือเรา พลังตอนนั้นที่เราพูดอะเรารู้สึกแบบไหนรู้สึกโกรธหงุดหงิดนะคะแต่พูดออกไปเพื่อที่จะให้อีกคนนึงไม่เสียหน้าหรือเปล่านะคะทุกคนนี่แหละนะคะ พอ ความรู้สึกของคุณมันรู้สึกแบบไหนนะคะ มันก็จะส่งไปถึงจิตใต้สำนึกของคุณพอจิตใต้สำนึกเขารับนะคะเขาก็จะดึงดูดสภาพแวดล้อมเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้เข้ามานะคะทุกคน นี่แหละคือกฎแรงดึงดูดนะคะ ที่เราเนี่ยยังไม่เข้าใจนะคะคือจะบอกเลยนะคะว่าแต่ก่อนเนี่ยป้อมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันป้อมก็รู้อยู่ว่า เรื่องกฎแรงดึงดูดนะคะยิ่งคิดลบเท่าไหร่นะคะก็ยิ่งจะดึงดูดเรื่องลบๆเข้ามามากขึ้นเท่านั้นนะคะแต่เราไม่รู้ว่าเราจะต้องรักษาสภาวะใจเราแบบไหนนะคะแล้วเราก็ไม่เข้าใจว่า มันจะดึงเข้ามาได้แบบไหนนะคะทุกคน พอไปศึกษานะคะพอไปฟังนะคะ ไปโรงเรียนนะคะโรงเรียนคอร์สนะคะก็ถึงเข้าใจมากขึ้นนะคะทุกคนนะคะเข้าใจมากขึ้นเลยว่ามันอยู่ที่ความรู้สึกที่เราส่งออกไปนั่นเองอะค่ะ คำพูดไม่สำคัญเท่าความรู้สึกที่เราส่งออกไปคลื่นพลังงานที่เราส่งออกไปอะ ให้กับคนรอบข้างเราอะคือคลื่นพลังงานแบบไหน พลังงานลบหรือพลังงานบวกนะคะ จะบอกเลยนะคะว่าการที่เราจะรักษาสภาวะใจให้มันบวกได้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะยากกว่า การรักษาสภาวะลบเพราะเรื่องลบๆเนี่ยเราเจอง่ายมากนะคะแค่เรามองไปข้างถนนถ้าเราเจออุบัติเหตุเราก็รับพลังงานลบนั้นเข้ามาแล้ววึบอย่างเงี้ยนะคะเราเจอคนนั้นคนนี้ด่ากันเราก็รับเข้ามาแล้วอ่ะเราเจอคนนั้นคนนี้มาบ่นเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้เราฟังเราก็รับเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะว่าเรารับพลังงานลบๆมันอาจจะส่งผลให้วันนั้นเรารู้สึกหงุดหงิดนะคะและเราอาจจะ ประเมินคนอีกคนนึงที่คนคิดลบอ่ะเขามาเล่าให้เราฟังอาจจะประเมินอีกคนนึงว่าเขาผิดไปเลยอย่างเงี้ยนะคะทุกคนนี่แหละนะคะคือพลังงานลบเนี่ยคือเราจะดึงดูดได้เร็วมากแต่พลังงานบวกเนี่ยอย่างบางทีนะคะใครเขาถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย เราก็ดูแต่เราไม่ได้แบบชื่นชมยินดีเขาแบบว่า เต็มที่อ่ะเรายังรู้สึกอิจฉาเขาอยู่นิดๆใช่ไหมคะหรือไม่ก็อย่างคนนี้ได้เลื่อนขั้นนะคะเราก็อาจจะดีใจแต่ว่าเราก็จะบอกว่า มันไม่ใช่ฉันน่ะได้อะมันก็เลยเหมือนกับแบบว่าความรู้สึกเราอ่ะมันก็เลยไม่ได้ไงคะ แต่เราจะไปได้ความรู้สึกลบๆมากกว่านะคะทุกคน ถ้าคุณอยากนะคะอยากให้ตัวเองเนี่ยมีสภาวะอารมณ์ที่บวกนะคะป้อมแนะนำเลยค่ะว่า เวลาใครเขามีความสุขหรือใครเขามีความสำเร็จนะคะที่เราเห็นในหน้า Facebook นะคะหรือเราเปิดทีวีมาเจอให้เราดีใจกับเขาอะค่ะดีใจเหมือนกับเราได้แบบคนคนนั้นน่ะนะคะ ให้เราทำอย่างเงี้ยทุกๆครั้ง ให้เราดึงดูดความรู้สึกตรงนั้นเข้าไปอะแล้วในจิตในใจอย่าไปคิดนะคะอย่าไปคิดอิจฉาหรือไปคิดลบนะคะหรือไปคิดลังเลสงสัยว่าเราจะได้แบบเขาหรือเปล่านะทุกคนนะคะให้เราแบบว่าสวมการเป็นเลยค่ะดีใจแบบเหมือนเป็นตัวเองอะที่ได้นะคะ เหมือนกับตัวเองที่ได้รางวัลตัวนี้หรือเราได้เงินตัวนี้เข้ามาก้อนนึงอะให้เราดีใจเลยแบบว่าฉันได้แล้วฉันได้แล้วขอบคุณนะคะแล้วคำพูดหนึ่งนะคะ ที่ เราจะต้องพูดติดปากเลยนะคะคำว่าขอบคุณเพราะคำว่าขอบคุณน่ะคือการตอกย้ำเลยว่าเราได้รับแล้วนะคะ แต่ถึงเราจะยังไม่ได้รับให้เราขอบคุณไว้เลยค่ะ มันเป็นการย้ำเตือนว่าฉันต้องได้รับสิ่งนี้แน่นอนนะคะได้รับสิ่งนี้อย่างแน่นอนฉันจะต้องได้รับเข้ามานะคะ แล้วเราถ้าเราอยากได้นะคะอยากได้ก็ให้เรากำหนดเลยว่ามันจะได้วันไหนเมื่อไหร่แล้วให้คุณรักษาสภาวะใจความรู้สึกตรงนี้ไว้ทุกๆวันนะคะ ไม่ใช่คุณมา ดีใจแค่วันนี้นะคะ แล้ววันต่อไปคุณก็ไม่ได้คิดถึงสภาวะบวกแล้วคุณก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นแล้วแต่คุณไปคิดเรื่องลบๆนะคะมีคนนั้นคนนี้เข้ามานู่นนี่นั่นพูดเรื่องลบๆให้คุณฟังคุณไปรับตรงนั้นแล้วอ่ะ แล้ว คุณก็จะไม่ได้ในสิ่งที่คุณคิดตอนแรกว่าคุณอยากได้นะคะเพราะการที่คุณอยากจะได้อะไร คุณจะต้อง คิดซ้ำๆเรื่องนั้นเหมือนกับที่คุณคิดเรื่องลบๆอ่ะ นะคะอย่างเรื่องลบๆคุณยังคิดได้ตลอดเวลาเวลาใครมาว่าคุณคุณยังเวลาคุณนอนตื่นนอนหลับคุณก็ยังคิดถึงคนหน้าคนนั้นที่เขามาว่าคุณตลอดเวลา แล้วทำไมคุณไม่เอาตรงนี้ค่ะมาใช้ปรับเป็นเรื่องบวกนะคะ ให้คิดถึงเงินที่เราอยากได้เนี่ยตลอดเวลามั่งอะค่ะทุกคนนะคะให้ปรับเลยนะคะให้ปรับลองทำดูนะคะให้ปรับเลยคิดนะคะจากที่เรากำลังจะไปคิดถึงคนที่ด่าเราให้คิดถึงเรื่องเงินนะคะเงินที่จะเข้ามาตรงเนี้ยคิดคิดคิดทุกวันนะทุกคนแล้วป้อมจะบอกเลยพอสภาวะ เรา อยู่ใน พลังงานบวกเยอะๆนะคะ พลังงานลบๆเขาจะไม่ค่อยเข้ามาเพราะอะไรมันจูนกันไม่ติดแล้วไงคะมันคนละคลื่นพลังงานละก็เหมือนเราเปิดฟังวิทยุนี่แหละนะคะการที่เราจะจูนคลื่นไปหาคลื่นพลังงานที่เราอยากฟังอ่ะเราก็จะไม่เจอไอ้คลื่นพลังงานที่เราไม่อยากฟังแล้วนะมันจะจูนไปคลื่น ตัวที่เราอยากฟังแล้วทุกคนให้เราคิดถึงภาพตรงนั้นแหละนะคะเพราะเรื่องกฎแรงดึงดูดเนี่ยป้อมจะบอกเลยนะคะว่า ยิ่งนะคะคุณรู้สึกสั่นสะเทือนเรื่องไหนมากที่สุดอ่ะมันจะดึงดูดเรื่องราวเหล่านั้นเข้ามา มากเท่านั้นทำไมบางทีเราเจอเพื่อนคล้ายๆคนเดิมๆนะคะ คนเดิมๆหรือเจอคนแบบคล้ายๆเดิมๆเข้ามาที่เราไม่อยากเจอนะคะแฟนนิสัยเดิมๆแฟนคนไหนก็ไปเจอคนนิสัยแบบนี้แหละนะคะนิสัยแย่ๆแบบนี้ตอนแรกๆคบกันก็นิสัยดีแต่พอคบกันไปทำไมนิสัยเหมือนคนเก่าที่เลิกไปก็เพราะจิต คุณไปคิดเรื่อง นิสัยแย่ๆของแฟนคนเดิมคุณตลอดเวลานะคะคุณไปคิดนะคะคุณไปคิดถึงว่าคุณไม่ชอบนิสัยอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ พอคุณไปคิดอย่างนั้นคุณสั่นสะเทือนนะคะจิตใต้สำนึกเขารับไปอ่ะเขาก็คิดว่าคุณชอบนะคะเขาไม่รู้หรอกว่าสิ่งไหนเราชอบหรือเราไม่ชอบนะคะแต่เขารู้ว่าอารมณ์ความรู้สึกของคุณอ่ะมันฟีลมันได้นะตอนนั้นนะคะเขาก็เลยไปดึงนะคะไปดึงสภาวะลบๆเข้ามาแล้วทำให้คุณเจอแฟนคล้ายๆคนเดิมๆนะคะถ้าคุณไม่อยากเจอแฟนที่ลักษณะเหมือนเดิมนะคะอย่าไปคิดถึงนิสัย แย่ๆของเขาให้เราคิดถึงนิสัยดีๆที่เราอยากได้เลยว่าเป็นคนดีรักฉันนะคะรักฉันเปย์ฉันนะคะแล้วก็ตามใจฉันรักครอบครัวให้เราไปคิดอย่างเงี้ยแต่เราอย่าไปคิดเรื่องว่าขี้เหล้าเมายาอย่าไปคิดตรงนั้นเจ้าชู้อย่าไปคิดนะคะพอคุณไปคิดในเรื่องนั่นแหละเรื่องลบๆบ่อยๆอ่ะจิตแล้วคุณสั่นสะเทือนจิตใต้สำนึกเขารับไปอ่ะเขาจะดึงนะคะแต่ถ้าเราเปลี่ยนนะคะเปลี่ยน ความคิดตรงนี้เราไปปุ๊บนะคะจะบอกเลยนะว่าคุณจะได้แฟนที่ดีขึ้นนะคะแฟนที่ไม่เหมือนคนเดิมนะคะเพราะว่ามันอยู่ที่พลังความคิดของเรานี่แหละทุกคนที่มันนำพาทุกๆอย่างเข้ามานะทุกคนนะคะถ้าใครไม่อยากพลาดนะคะเคล็ดลับดีๆนะคะก็กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะติดตามป้อมไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับเรื่องราวดีๆนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเรารอมาฟังกันนะคะว่าป้อมจะมาแบ่งปันเรื่องอะไรนะคะทุกคนวันนี้สวัสดีค่ะ